ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูแมตช์สุดตึงนะครับผมเจอกับน้องคนหนึ่งนะครับเขามาขอเล่นด้วยนะครับคือน้องคนเนี่ย เขาทักมาเขาน่าจะเป็นเด็กนะน่าจะอายุประมาณ16 17หรือ20นี่แหละนะครับซึ่งเขาเก่งมากๆเลยนะครับเกมแรกผมชนะเขาไปประมาณ 2-1 นะครับซึ่งการต่อบอลของเขานะครับคือต่อบอลดีกว่าผมเยอะเลยนะครับ คือพูดง่ายๆว่าต่อบอลดีนะครับแต่ทำไมผมถึงยังชนะก็เพราะว่าผมใช้ความเก๋า <laughs> ผมใช้ความเก๋าของผมชนะน้องเขานะครับ คือ ผมอธิบายไม่ถูกนะครับอันนี้หลุดมาจังหวะแรกนะครับโอ้โหยิงไม่เข้านะครับ ไอเด็กคนนี้บอกเลยว่าอนาคตเนี่ยเก่งแน่นอนนะเพราะว่าสูสีกับผมมากๆเลยนะครับแต่ว่าเขาไม่เด็ดขาดเรื่องการยิงนะครับแต่การต่อบอลของเขาเนี่ยคือต่อบอลตามช่องโคตรเก่งเก่งกว่าผมอีกนะครับ เด็กคนนี้บอกเลยว่าเก่งมากเลยนะ ตอนแรกผมก็ประมาทเขานะครับผมก็ประมาทเขาคิดว่าคงไม่มีอะไรหรอกมั้งนะครับพอผมเล่นไปเท่านั้นแหละโอ้โห ผมเห็นสไตล์การต่อบอลของน้องเขานะครับโอ้โหผมรู้เลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเกมกันครับ เกมแรกผมชนะไป 2-1 นะเดี๋ยวมาดูเกมที่2นะครับเกมแรกผมไม่ได้บันทึกคลิปนะครับผมนึกว่าไม่มีอะไรนะครับประมาทน้องมันเกินไปนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ นะ เรามาดูเกมกันครับ เนี่ยผมยังต่อบอล ขาดขาดเกินเกินอยู่นะครับยังส่งบอลมั่วอยู่เลยนะเพราะว่าผมยังจับทางตัวเองยังไม่ได้นะครับแต่น้องเขาเนี่ยพอเขาได้บอลปุ๊บเขาจะสวนเร็วทันทีเลยนะครับ แล้วการจ่ายบอลของน้องเขานะครับ คือแบบต่อบอลเนียนตามากนะครับ อันนี้ก็คือน้องเขาพลาดนะครับผมก็หลุดมายิงขึ้นนำ1-0นะครับ น้องเขาเนี่ยยิงผมได้ทุกเกมเลยนะ ผมโคตรเก่งเลยนะครับแบบว่า เราทำคลิปลงโซเชียลใช่ไหมนะครับแล้วเรามาแพ้เขาเนี่ยคือแบบมันจะอับอายสำหรับตัวผมเองนะผมคิดว่าผมจะอับอายนะครับแต่บังเอิญว่าผมก็ใช้ความเก๋าของผมเป็นประโยชน์นะก็เลยกลับมาได้นะครับ อันนี้ก็เกือบโดนยิงนะครับ ตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมก็เล่นไปคิดไปนะผมจะเอายังไงดีวะจะเอายังไงดีวะนะครับ คือแบบไม่ผมก็ไม่คิดว่าน้องมันจะเก่งขนาดนี้นะครับ โอ้โหลูกนี้ยิงไกลครับเรียบร้อยครับ เนย์มาร์ครับผมก็ไม่นึกว่าจะเข้าเหมือนกันนะลูกนี้นะครับเพราะว่า บุกยังไงก็เข้าไปในกรอบเขตโทษไม่ได้นะครับก็เลยตัดสินใจยิงไกลนะครับก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับตอนนี้ก็ขึ้นนำ 2-0 นะครับดูการต่อบอลของน้องเขานะ จบครึ่งแรกครับผม ผมก็ใช้แผนนี้นะครับ แผนหลักของผมนะ เพราะว่าเกมแรกเนี่ยผมเห็นสไตล์การเล่นเขาแล้วนะครับ ผมว่าผมน่าจะสู้ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับ มาใช้แผนหลักของผมเลยนะครับ ตอนแรกกะว่าจะเล่น 4-4-2 นะครับ แต่ว่า 4-4-2 ผมยังไม่เก่งนะครับ ก็เลยตัดสินใจเอาแผนหลักมาเล่นก่อนนะครับ นี่ครับน้องเขาต่อบอลเขาไม่กี่ครั้งนะครับ ขึ้นมาถึงหน้าประตูผมเลยนะ ก็เป็นการสวนกลับของผมบ้างแล้วครับ เนี่ยผมใช้การหมุนอนาล็อกตลอดเลยนะ สังเกตดูมุมซ้ายล่างนะครับ ผมจะหมุนอนาล็อกตลอดเลยนะ เวลาผมได้บอล เวลาผมจะส่งบอลนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่จะจ่ายบอลทะลุช่องนะครับ เนี่ยน้องเขากดดันผมตลอดเลยนะ แต่บังเอิญว่าผมใช้ความเก๋าของผมนะครับ เอาตัวรอดมาได้นะครับ พูดถึงประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะสำหรับการเล่นเกมเนี่ยนะครับ ถ้าวันไหนเราเล่นดีคือเล่นดีจัดเลยอะยิง 3 4 0 5 0 ได้นะครับ แต่เกมถ้าวันไหนเราเล่นไม่ดีหรือว่าอารมณ์เสียเนี่ย นะครับโอ้โห กว่าจะยิงได้แต่ละลูกเนี่ย หัวร้อนแล้วหัวร้อนอีกนะครับ โทรศัพท์แทบพังอ่ะบางครั้ง <laughs> นะครับ เกมนี้นะครับ น้องเขาเหมือนจะต่อบอล ไม่ดีเหมือนเกมแรกนะครับ แต่เกมแรกน้องเขาต่อบอลดีมากเลยนะครับ เนี่ยผมคิดอะไรไม่ออกผมเปลี่ยนจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะครับ จังหวะนี้ก็หลุดมาครับ ก็ซัด เรียบร้อยครับ นี่ครับ ใช้โอกาสไม่เปลืองนะครับ ใช้โอกาสไม่เปลืองตัวนี้ก็นำเป็น 3-0 แล้วนะครับ เหมือนพักหลังๆเนี่ยน้องเขาเริ่มหลุดแล้วนะ แบบว่าต่อบอลไม่ดีเหมือนตอนต้นเกมแล้วนะครับ เหมือนมาดูจังหวะนี้ครับซัดลูกนี้เรียบร้อยครับ น้องเขายิงไกลครับโอ้โหไอเราก็ไม่นึกว่าจะยิงนะครับ ยิงดีซะด้วยนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากเล่นกับผมแบบขำๆนะครับ ก็ทักข้อความแชท TikTok มาได้นะครับ ก็มานัดวันเวลาเล่นด้วยกันนะครับ ผมแพ้หรือชนะผมก็ลงคลิปให้นะครับ ถ้าผมแพ้ผมก็ลงนะครับ ถ้าผมชนะผมก็ลงนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆที่มาทักเล่นกับผมเนี่ยยังไม่มีใครชนะผมนะครับ มีคนนึงนะครับ คือเขาเสมอกับผมนะโคตรตึงเลยคนนั้นนะครับเขาทักมาเล่นกับผมตอนประมาณ ตีหนึ่ง นะครับ นะเก่งเหมือนกันเลยเก่งเหมือนน้องคนนี้เลยนะครับ ฝีมือยังกินกันไม่ลงนะ น่าจะเสมอกัน นะครับถ้าผมจำไม่ได้แล้ว แต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ